สวัสดีครับคลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ อนาคตอันใกล้นะครับบอสชาตรีเตรียมปรับเปลี่ยนนวมใหม่นะครับนวมใหม่นี้จะมีการออกแบบให้เก็บนิ้วได้ดีกว่าเดิมนะครับแต่ยังคงเป็นนวมเปิดนิ้วนะครับเพียงแต่จะมีความยาวมากขึ้นเพื่อช่วยป้องกันการเกิดอุบัติเหตุจากการใช้นิ้วจิ้มตานะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ สวัสดีครับคลิปนี้มาดูกุหลาบดำยื่นมือเพื่อจับกับนักชกอีกคนนะครับแต่กลับถูกเมินเฉยจากฝ่ายตรงข้ามไม่ยอมจับมือมาดูกันว่าเรื่องนี้จะจบอย่างไรไปชมในคลิปกันครับ
Sin City was
จากเด็กน้อยในเสื้อขาวที่กำลังช่วยอเลสซานโดแกะผ้าพันมือเมื่อวันนั้นสู่การเป็นนักมวยแชมป์วันมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทในวันนี้ซึ่งมีฉายาสายดารา คือตะวันฉายพีเคแสนชัย